สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการสาระยามเช้านะฮะในวันจันทร์ที่เอ่อสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะมาอยู่ในการสาระยามเช้าวันนี้ฮะวันนี้ฮะเรามีเอาชีวิตรอดซีซั่นสิบเอ็ด นะฮะตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วนะฮะเป็นการที่เรานะฮะจะเปิดใช้งานฟาร์มเหล็กที่เราได้ทำการเตรียมอะไรทุกอย่างมาพร้อมแล้วเมื่อ สอง อี พี ที่แล้วนะฮะในวันนี้ฮะเราจะทำการเปิดใช้งานมันนั่นเองนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะมีความหาอะไรเนี่ยที่เกิดขึ้นบ้างแล้วฟาร์มของเรานะฮะจะคุ้มค่ามากแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลย แต่ก็ ตายตายตาย อ้าว ที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ที่ไหนเนี่ยอ่านะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะก็สู่รายการสาระยามเช้าเวลา เอ่อก็ประมาณหกโมงอะเนาะเออนะฮะก็ตอนนี้นะฮะรายการสาระยามเช้าฮะวันนี้ฮะเรามาทำอะไรนะฮะจริงๆแล้ววันนี้ฮะเราเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เราเคยได้บอกกล่าวกันไปแล้วนะฮะว่าเราฮะจะมาย้าย เอ็น พี ซี เข้าคอกฮะอ่าแล้วซึ่งที่เปิดคลิปมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเป็นบ้านของ New ดี ซี นะฮะแต่ว่าฮะ คุณผู้ชมดูสิฮะว่าของแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหมันให้ของแลกดีทั้งนั้นเลยใครมันจะไปยอมเสียมันไปง่ายๆถูกไหมเออเนี่ยดูดิโอ้โหกว่าจะเปิดได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่เอาเป็นว่านะฮะเราเอาตัวที่มันไม่สำคัญไปดีกว่านะฮะ คือตัวที่ยังไม่เปิดนั่นแหละเออ แล้วเราจะเก็บตัวดีๆเอาไว้ฮะแล้วเราจะไว้ เออมันไว้แถวนี้แหละนะฮะเพื่อจะได้เป็น เออเขาเรียกว่าต้นทุนอะไรประมาณนี้นะฮะในอนาคตต่อไปเนาะโอเคอ่าสังเกตว่าตรงนี้จะโล่งขึ้นเนื่องจากว่านี่ก็เป็นฝีมือของ New ดี ซี หกสี่แปด นั่นเองนะฮะ มามาเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำรถรางทั้งหมดเออประมาณเออ สามคันก่อนแล้วกันโอ้พอดีเป๊ะเลยไม่ต้องตกใจฮะว่าทำไม Advancement เพิ่งได้นะฮะคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนี่คือดีนะมันก็ Advancement หายหมดเลยนะฮะไม่รู้มันหายไปไหนเหมือนกันนะฮะใครกินมันเข้าไปก็ไม่รู้นะฮะ เออ อ๋ออ๋ออ๋อมันมันมันกำลังทำอาชีพอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มล่ากันเลยนะฮะเดี๋ยวเออเราต้องมีตัวกั้นฮะไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะเออต้องมีตัวกั้นฮะเอ้าก็มีรถรางอยู่แล้วนี่ทำไมมองไม่เห็นว้า น่าเสียดายมากๆเลยนะฮะ เราต้องมีเตากั้นฮะหนึ่งละ อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอา Minecart with Furnace นะฮะ พร้อมกับถ่านฮะ อย่างนี้ อ่ะปึ๊บ โอเคนะฮะ มันไม่ได้เอาที่เตาตามที่เราต้องการแฮะ เออ ไม่เป็นไรนะฮะ มันก็ได้เหมือนกัน เอ่อ this I I will never break this down word on April first เออ นะฮะ ก็เขียนไปงั้นแหละนะฮะ เป็นวัน โอ้ วันเมษาโกหกอะไรอย่างงี้นะฮะ โอ้ มันก็ไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย คุณผู้ชมฮะ มา เรามาแปะเอาน้อยอย่างนี้นะฮะ แล้วจากนั้นฮะ เราวางไว้หนึ่งคัน ไก่เองห้ามขึ้นนะ ขอร้อง สาธุนะโมตัสสะ ไอ้นี่ป้า ไอ้นี่ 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 ชุดเกราะ ชุดเกราะยังไม่ได้อยากได้ตอนนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม เออ ใช่ ขึ้นไป มา พร้อมเปิดประเดิม การเดินทางด้วยเสียงรถอย่ามาเลยมาเลยนะฮะ อ่าวางอย่างนี้ อ่าปึ๊บไปเลยไอตัวหนักทั้งหลายไปเลยชิวๆอ้าวรถติดอะไรอ่ะ เออรถติดนะฮะพังอีกแล้วนะฮะ เออไม่ใช่ <laughs> ผิดเตา Minecraft with Furnace นี่มันค่อนข้างจะมีปัญหากับเราบ่อยนะฮะสงสัยมันอยากมีเรื่อง นั่นกลับมาหมดเลย นั่นไง ไปเจ้าตัวหนัก ขึ้นไปสิจะหยุดทำไม กว่าจะไปนะฮะรอไปสิบชาตินะ โอเคฮะกำลังจะมืดไม่ต้องนอนฮะเออ reset หน่อยก็ดีเออไปแย่งเตียงมันก็ได้เออไม่เป็นไร เอาแล้วนะฮะมันไปก่อนอีกฮะโอ้โหมันขึ้นไปเลยนะฮะแต่มันก็ย้อนกลับมาฮะ มันขึ้นไปได้ไงเมื่อกี้แรงอะไรทำให้มันขึ้นไปได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วชนกับเราเอาโอ้มันผ่านตัวเราไปเลยเฮ้ย เออนั่นแหละนอนนิดนึงนิดนึงนิดนึงเออทำไม achievement เพิ่งขึ้นเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนมันแปลกละ โอเคฮะ กระจกไม่ได้เอามาอืมเจริญมาเรามาเอามันให้มันนอนที่นี่ก่อนเออแล้วเดี๋ยวเรานะฮะไปลากเจ้าซอมบี้มาฮะซึ่งซอมบี้เนี่ยหาไม่ยากเลยนะฮะก็อยู่แถวๆบ้านเราเนี่ยโอ้มันมืดมากแถวนั้นเลยอือหือต้องเจอแน่ๆปรากฏเจอ creeper นี่ฮาเลยนะ ฮาแตกอะไรอย่างงี้ไม่ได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 ้ เข้าไปเข้าไปไม่ได้ เข้าไปเข้าไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ นอนได้สักที โอ้ยพากจนเหนื่อย นอนไปสิ จะกระวนกระวายหาอะไรแล้วก็มีที่นอนไม่นอนแฮะ ไอ้นี่นี่ นอนไป ทำไมโดนตีแค่นี้เจ็บเลย เนี่ยพอมันตีนะฮะ ของราคาจะขึ้นนะฮะ ดังนั้นแล้วอย่าไปตี เอ็น พี ซี จะดีที่สุดนะฮะ เออ นอนไปนะ บ๊ายบาย ไปเริ่มภารกิจสุดท้าทายกันเลยนะฮะ ในการลากซอมบี้ฮะ โอ้โห งานงอกละทีนี้ ไปไปเอาอุปกรณ์กันก่อนดีกว่านะฮะ นั่นก็คืออะไรฮะ นั่นก็คือคืออะไรนะ เออ นั่นดีคือ อ๋อ name tag name tag name tag หาไม่ได้จากที่ เออเขาเรียกว่าอะไร โอ้ยเจ็บ name tag นี่นะฮะ ไม่ได้หาอะไรยากเลยนะ มันก็อยู่ที่นี่แหละนะฮะ เอาไปทั้งหมด สี่ อันนะฮะ เอาไปเผื่อไว้อนาคตด้วยเนาะ น้องซอมบี้ของเราจะชื่อว่าไอรอนนะฮะ เออ นั่นแหละ นะ ไม่เป็นไร ช่างมัน รวย รวยฮะ ฟังดีๆนะฮะ รวย นะฮะ เตรียมดาบไปด้วยฮะ โอ้ ดาบก็จะพัง โอ้เจริญพรจริงๆ ตัวเรามีอะไรที่มันใช้งานได้บ้างเนี่ย ชุดเกราะก็ไม่มี อะไรก็ไม่มี โอ้ย นู่นนี่นั่นนะฮะ โอ้โห อ๋อนึกว่า Spider Jockey นะฮะ โอ้ Spider Jockey นะฮะ Jockey Jockey อะไรอย่างงี้นะ โชกี้ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีเอฟเฟกต์ ทำไมมีเอฟเฟกต์ มันคืออะไร แมงมุมวิเศษ คือแถวนี้มันเพิ่งขุดเสร็จนะฮะ แล้วยังไม่มีท็อตมาเติมอะไรอย่างงี้นะฮะ โอ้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 หวัดดีจ้า นี่แน่ มันมีแต่ skele อะฮะ คุณผู้ชมอุ้ยแถวนี้ก็มืดเนาะ จะว่าไป อย่างงงทำไมมันมีเอฟเฟกต์ อะไรอย่างงี้ เออ นะฮะ อ่า เราลองหาซอมบี้แถวนี้สักนิดนึงนะฮะ เฮ้ย มันไม่คิดว่าซอมบี้จะหายากขนาดนี้นะ ทำไมมีแต่ skele ก็ไม่รู้อ่ะ เออ ถ้าเราเข้าไปมันจะไม่เกิดหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนกับว่าจะอยู่ใน radius มันอะไรอย่างงี้ เฮ้ย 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 แมลงมุม อย่ายิง โอ้ยเจ็บ เข้าใจไหมคำว่าเจ็บ อะ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งจะได้รับความเจ็บปวดรวดไปล้าวไปถึงหัวใจ สรุปเอฟเฟกต์มันคืออะไรก็ไม่รู้เนาะ เออ เอฟเฟกต์ visibility อะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ เพราะมันไม่ได้หาย โอ้โห ไอ้ นั่นไงซอมบี้ที่เราต้องการฮะ เออเอา เอาดินไปสักนิดนึงนะฮะ เอาดินไปเยอะๆหน่อยเผื่อว่าแบบเรา เรา เราแปะเสร็จปุ๊บเราจะหนีฮะ แล้วเราก็จะทำ เอ่อ แท่งอะไรเอาไว้คุมมันอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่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 ยัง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 ไม่พร้อมยังไม่พร้อม ขออันนี้ก่อน torch torch นะ torch เผื่อว่าได้ซอมบี้เสร็จปุ๊บเราก็ปักเลยฮะ ปักท็อตเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้น่ากลัวเกินไปนะฮะ อ่า เรา reset phantom แล้ว อ้าว ซอมบี้หาย หาย เอ้ยอยู่ไกล radius เกินไปเลยแม่ได้อุตส่าห์ได้ตัวแล้วว่า <laughs> มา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 ดิกกี้ดิกกี้ไอ้ดิกกี้ดิกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราสร้างคอกให้มันก่อนนะฮะ เออ สร้างสร้างสร้างสดๆอย่างนี้แหละฮะ เออเนี่ยแหละนะฮะ เอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่อ้าวพี่หาย พี่ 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 พี่อยากอยากอยากกินอยากกินเนื้อมนุษย์ก็มาที่นี่พี่เออเข้ามาเข้ามา come on come on come on โอ้ baby โอ้มันมันฉลาดถ้ามันฉลาด มัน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 ไม่ได้ stupid ฮะ <laughs> มันก็แหงอยู่แล้วปะ ฉลาดก็คือไม่ stupid อ้าวหายไปไหน เอาเพ เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละนะฮะพี่เออนั่นแหละ ติดกับเต็มเต็ม <laughs> เออเราทำร่มให้มันไม่ต้องนอนแล้วมั้งเออมันก็สว่างแล้วนะฮะเออรีบทำรีบทำร่มคุมฮะเดี๋ยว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 มันโดนแบดแบดเผานะฮะแบดเผาเออนะฮะ มาเรียบร้อยฮะเราได้ซอมบี้หนึ่งตัวฮะซอมบี้แล้วทำไงคือคือถามว่าทำไมเราต้อง name tag กับมันนะฮะทำไมต้องตั้งตั้งชื่อให้มันเนื่องจากว่าถ้าสมมุติเราตั้งชื่อให้กับสิ่งมีชีวิตนะฮะสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเนี่ยจะไม่หายฮะก็คือว่าเหมือนกับว่าเอออันเนี้ยมันมันเหมือนกับการการที่เราไปเลี้ยงหมาฮะ เวลาเราผูกกับหมาเรียบร้อยใช่ไหมผูกกับหมา เวลาเราให้อาหารหมาไอตัวกระดูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรักปุ๊บมันมีปลอกคออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะไม่ despawn หายไปนั่นเองนะก็เหมือนกับกันกับซอมบี้แหละนะฮะแต่ว่าการเดินทางของเรานะค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะฮะ ก็คือเราจะต้อง ไม่ให้มันโดนแดดเผาเออนั่นแหละความยากมันอยู่ตรงนี้แหละ นะ ทำยังไงให้มันไม่โดนแดดเผาเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ โทษที โทษได้ปะล่ะเออ มันคนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้างเออ มันหน้าตาน่าเกลียดมากเลยไอ้ไอ้กระต๊อบของเราเนี่ย <laughs> เรียกกระต๊อบกระต๊อบด้วยนะฮะเออ <laughs> อ้าวไอ้สามคนนี้กำลังประชุมลับกันฮะประชุมลับเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเดินเดินวางแผนหนีเออเออแล้วมันวางแผนยังไงล่ะเออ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 ฉันก็ว่าอย่างนี้นะเออมันมันต้องเหมาะแน่ๆเลยถ้าสมมุติว่าเราสามารถเอาอุปกรณ์ที่ฉันขายอยู่เนี่ยนะมามาใช้งานได้จริงเนี่ยนะฉันก็สามารถขุดดินแล้วฉันก็จะออกไปได้แล้วทุกคนก็จะหนีไปพร้อมกันทุกคนเรามาช่วยกันกับหมู่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ภาคง่วมาก ไม่รู้มัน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 ทำอะไรกันนะฮะแต่ว่าโอ๊ยมันสูงเกิน สูงเกินไปนิดนึงนะฮะกะผิดระยะอะไรอย่างงี้ แม้คนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้างอันนี้พลาดเกินไปปะ เอออย่างงี้ จึ๊บจึ๊บเออนี่เออไม่เป็นไร สวัสดีจ้า เอ็น พี ซี เอาของมาเสิร์ฟ อย่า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  คุณผู้ชมฮะเราได้อีกหนึ่งไอเทมใหม่ฮะนั่นก็คือ slab นั่นเองนะก็คือว่าเวลาเราเอามาวางอย่างเงี้ยเออเอามาวาง <laughs> โอ้โหแต่ละคำ มันดูทำร้ายจิตใจมากนะฮะไอจิตใจพวก monster เนี่ยแหละเนาะมันดูทำร้ายจิตใจกับมันมากนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะเราเราจะวางอย่างเงี้ยเออแล้วเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะวางอย่างงี้ไอ้ไม่ได้ วางอย่างงี้เออนี่แล้วเวลาหนีก็จะได้หนีอย่างงี้ฮะถึงจะโดนซอมบี้ไล่ขวิดนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะฮะเราไม่ตายนะแต่ซอมบี้ออกมาไม่ได้ว้าย <laughs> ทำไมดูถูกมันจังเลยเออแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหากระจกมาแปะข้างหลังนั้นเพิ่มด้วยนะฮะเอ้ย ดังไปไหม ไม่ดังเนาะไม่ดังไม่ดังเกือบตกเกือบตกมันก็ต้องตกใจกันบ้างอ่ะหวัดดีเพื่อน หวัดดีน้อง ไอ้น้องขึ้นรถไปซะไอ้น้อง ขึ้นไปดิ อ้าวไม่ขึ้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจิ้มขึ้นเองนี่ฮาเลยนะ เอ่ม ขึ้นไปดิ อุ้ยเกือบโดนมันกระแทกเฮือเฮือเลือดกระทักกระทักอะไรล่ะเลือดทะลักเออ เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพูดเล่นพูดเล่น อุ้ยเสียวเสียวเสียว กลัวตายก่อนเนี่ยแหละ เออมันมันไม่ตีฮะมันไม่ตีวายวายวายย้อยเย้ยมานิดนึงอะไรอย่างงี้เออทำไมเราเป็นคนดีจังเจียงจังจังอะไรล่ะ แล้วก็ปิ้วไปเลยพักกันสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเรามาลุ้นกันนะฮะว่าฟาร์มเหล็กของเราเนี่ยจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะฮะ กลับมาช่วงที่สองของรายการสาระยามเช้านะช่วงนี้นะฮะเราไปล่าเจ้าซอมบี้เข้าฟาร์มเหล็กของเรากันต่อเลยนะฮะแล้วมาดูกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ปิ้วไปเลยลืมลืมอย่าเพิ่งตายนะเฮ้ยอ้าวตาย <laughs> ก็บอกแล้วว่า ไม่ อันนี้ก็ลืมขอโทษมันตายไปแล้ว <laughs> โอ้ยหาใหม่หาใหม่ไม่เป็นไรนะฮะรอกลางคืนฮะ เศร้าเหลือเกินนะชีวิต นะฮะ เออมันมันได้ปะเนี่ยมันได้ปะเนี่ยเออ โอ้ยซอมบี้โธ่น่าสงสารจริงๆหรือเปล่า เราควรสงสารมันไหม มันมันเกือบดีแล้วแต่เราลืมไงว่าเราลืมทำหลังคาโอ้ย โอ้ยเจ็บ ไม่ขึ้นฮะ ไม่ขึ้น ตัวเราอ้วนเกินไป <laughs> เออโอ้โห แอบ แอบเศร้านิดนึง เราจะหาซอมบี้ตอนกลางวันไม่ได้ด้วยอะสิ งั้นนะฮะ ระหว่างนี้ฮะ เราก็เพียงแค่ ทำหลังคาให้มันนะฮะ เตรียมสำหรับตัวใหม่ฮะ เอาตัวใหม่ที่ไม่มีพลั่วนะฮะ ไม่งั้นเราเจ็บนะฮะ เจ็บปวดรวดร้าว อะไรอย่างนี้ เออ เออ ตกใจตกใจ อันนี้นะฮะ อ่า ทำที่บังแดดให้มันนะฮะ ชึบ ชึบ อ่า โอเค ย่ำย่ำย่ำ very good very good ย่ำย่ำย่ำ เออ นี่อย่างนี้แหละ ใช่เลย ย่า โอเคฮะ ที่เหลือคืออะไรฮะ คือรอกลางคืนนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราเตรียมพื้นที่ของมันใหม่แล้วกันเนาะ <sighs> หายไปเลยตัวหนึ่ง เซ็งจริงๆ เฮ้อ รอกลางคืนฮะ กลับมาสักครู่ ในเวลากลางคืนแบบนี้ฮะ เออ เรานะฮะ ก็จะต้องมาล่า ไม่ใช่เขียวแน่นอนนะฮะ ไม่ใช่ตัวเขียวๆตัวนั้นฮะ เราต้องการตัวเขียวๆที่มันใส่เสื้อเหมือนสตีฟอะฮะ โอ้โห ตายตาย ซอมบี้ตัวนี้ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์กับมันจริงๆ มันใส่ชุดเกราะฮะ เอาตัวนั้น เอาตัวไอ้ขวานึง ไอ้ขวามือ ไอ้ขวามือ เออ โอ้โห ได้ชุดเกราะนะฮะ เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มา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 ดิกกี้ดิกกี้ เฮ้ย เอ็งไม่ต้องลากเพื่อนมาก็ได้ แหม ไม่ต้องลากเพื่อนมา เกรงใจ เออ ถ้าอย่างนั้นเราก็เตรียมมันให้สองอันเลยแล้วกัน ขึ้นดิ ขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น อ๋อ ใช่ใช่ ซอมบี้มันจะหลบรางรถไฟได้ฮะคุณผู้ชม อืม อ้าว เข้ามาสิ เข้ามา เข้ามา เข้ามาเพื่อน เข้ามา plunge plunge เข้ามาสิ plunge hello เข้ามาเลย plunge อ่า จะเข้าทางนี้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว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 เข้ามา เข้ามา อ๋อ มัน มันกลัวรางฮะ มันกลัวราง อ่า เข้ามา เข้ามา welcome we are welcome every time twenty-four hour อะไรอย่างงี้ มา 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 โอ้ย แออัด แออัด โอ้โห แออัด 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 เอ้ย ไอ้นี่นี่ เข้ามาสิ ไม่มีใครห้าม เออ ไม่มีใครห้าม เอ้ย อย่า อย่าหลุดระยะโฟกัสสิ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามา เข้ามา come on come on come on เอ้ยเฮ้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 โอ้โห ทำไมการล่า เอ็น พี ซี ไม่ใช่ การล่าซอมบี้นี่มันยากจริงๆนะฮะ อ่ะมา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 เข้ามาเข้ามาไอตัวนั้นอะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเซอ้าวออกไปเลยอ้าว เฮ้ยซอมบี้นี่จะฉลาดก็ฉลาดเลยเนาะเออจะโง่ก็โง่เลย <laughs> เออ อุดอุดอุดเออนั่นแหละอุดอย่างนั้นแหละเยี่ยมยอด very good yeah เยี่ยมยอดสุดยอดฮะคุณผู้ชม ที่เหลือมันก็เป็นปัญหาของเราฮะก็คือว่าเราเนี่ยนะฮะจะต้องหารถรางมาอีกคันหนึ่งฮะ อืม รถรางโอ้มีเหล็กแต่ไม่ถึงอะ <laughs> จำนวนไม่ถึงมีเหล็กแต่จำนวนไม่ถึงอะไรเนี่ย เออเอาเป็นว่าเราใส่ name tag ให้มันก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเราไปนอนนะฮะเพื่อการล่าของเราเนี่ยจะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่ก็ ตายตายตาย ตกหลุมตัวเอง โอ้ยฉลาดเหลือเกิน โอเคได้ตัวหนึ่งฮะตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งฮะ เออมาสร้างคอกไว้แถวๆนี้แล้วกัน อืมฮัลโหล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 โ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 ลเย่เย่เย่เอ็งติดกับเราแล้วฮ่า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  นะฮะดูมีความสะใจนิดนึงเนาะ โอ้ฝนตก โอเคนอนฮะนอนนอนนอนลืมใส่ name tag อะ เอ้ยมันจะหายไหมอะ อ่ะรีบรีบรีบฮะรีบรีบรีบเป็นห่วงเป็นห่วงไม่เคยเป็นห่วงซอมบี้เท่านี้มาก่อนนะฮะลืมปัก name tag ฮะยังไม่หายฮะสุดยอด ยังไม่หายก็แย่แล้วล่ะ โอ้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  แต่ตัวเนี้ยหายไปแล้วนะฮะ หายไปแล้ว เซ็ง โอเคโอเคยังไม่ตายยังไม่ตายสุดยอดเองแข็งแกร่งมาก เอ่อนั่งรถไปนะ พวก นั่งรถไปดิพวก นั่งไปนั่งรถอะนั่งรถอะเข้าใจปะคำว่านั่งรถอะ นั่งรถดิ ไม่ชอบเหรอ แหมเสียใจนะเนี่ยอุตส่าห์ทำมา เอ่อจะให้มันนั่งรถยังไงดีอะ เออนั่นแหละ อย่างที่เราต้องการ คราวนี้ฮะไม่พลาดแน่นอนฮะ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  ปึ๊บเอาไปเลย เอาไปแล้วโอ้ถึงฟาร์มแล้วโอ้สุดยอดมาก เวลิกูดแหลมเลิศประเสริฐศรีมณีส่องแสง โอ้โหเกิดเลยทันทีฮะคุณผู้ชมสุดยอดมากๆนี่แค่เริ่มต้นเองนะ basic basic นะฮะ เป็นฟาร์มที่บอกเลยว่า เออ ง่ายนะฮะแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะฮะเอารางคืนมาเอารางฉันคืนมา เอารางฉันคืนมาเข้าใจไหม เองจะขโมยรางฉันไปไม่ได้ โอเค ปิดฟาร์มได้สมบูรณ์แค่นี้ฮะ เอ็น พี ซี ก็จะกลัวฮะ แล้วก็จะเรียก Iron Golem เกิดนั่นเองนะฮะ สุดยอดฮะ ทุบออกได้เลยนะฮะ ฟาร์มนี้เสร็จเรียบร้อย completed นะฮะ แล้วเราจะทุบแล้วอย่างนี้เราจะกลับยังไงล่ะเนี่ย นั่นน่ะดิ เฮ้บอืม มันต้องอย่างนี้สิ แค่นี้ฮะ เอ็น พี ซี ก็จะกลัวไอ ซอมบี้ของเรานะฮะตลอดเวลานั่นเองนะฮะ แล้วก็จะได้เรียก Iron Golem ออกมาได้เรื่อยๆฮะ คือสถิตินะก็ประมาณ สามสิบ วินะฮะ เกินหนึ่งตัวฮะอ่าเร็วมากๆเลยเนาะ ก็กลายเป็นว่า หนึ่ง นาทีเนี่ยก็จะได้เหล็กสูงสุดนะฮะถึง สิบ ก้อนด้วยกันภายในแค่นาทีเดียวนะฮะ โอ้ เป็นฟาร์มที่ดีมากๆเลยนะฮะ โอ้ ใครๆก็ชอบนะฮะ สร้างตามกันได้แบบง่ายๆด้วยนะฮะ ฟาร์มก็เล็กนะฮะ แต่อาจจะยากนิดนึงนะตรงการ เอ่อ ตรงเรื่องการลากเจ้า เอ่อ ซอมบี้อะนะฮะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทุบเส้นทางนี้ออก เนื่องจากว่าเดี๋ยว Iron Golem นะฮะมันจะมาเกิดนะฮะ ดังนั้นเราจะทุบออกฮะ แล้วหลังจากนั้นฮะ เรานะฮะไปเอากระจกก่อนนั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้ เอ็น พี ซี วิ่งหนีกันจ้าละวันเลยนะฮะ เอ่อ ถ้าเราเปิดช่องโหว่ให้มัน มัน เอ่อ มันออกมาแน่นอนนะฮะ บอกเลยว่าห้ามเปิดช่องโหว่แม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ โอเค สุดยอดไปเลยฟาร์มนี้ชอบจริงๆ แล้วไอ้ซอมบี้มันก็ถือ <laughs> อันนี้ด้วยนะฮะ ไอ้รางนั้นทิ้งไปเหอะนะฮะ เรา เรา เราทำใหม่ได้นะฮะ เนื่องจากว่าเรารวย นะฮะ โอ้โห อวดรวย อวดรวยนิดนึง ฟาร์มนี้ถูกปิดโดยสมบูรณ์ เยี่ยมยอด โอเคนะ ทุบออกฮะ ทุบออก เห็นไหม เห็นไหมฮะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงใช่ไหม ตอนนี้ฮะ เอ่อ ฟาร์มเหล็กของเราก็กำลัง โอ้โห ยี่สิบเอ็ด ก้อน คุณผู้ชม My God คือมันก็ไม่ ไม่ ไม่ก็ คือ คือ Iron Golem ตัวหนึ่งนะฮะ ตายเนี่ย มันก็จะ ไม่ ไม่เกิน ไม่ ไม่ต่ำกว่า สาม ก้อนแน่นอนฮะ แล้วจะไม่เกิน ห้า ก้อนฮะ เหล็กอะนะ นะฮะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าฮะ เรานะฮะ ก็จะทำฟาร์มคัดแยกอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย หมดเวลาแล้วนะฮะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สำหรับการคัดแยกนะฮะ แล้วก็การเอามารวมเหล็กอะไรอย่างนี้นะฮะ เราจะได้จัดการเหล็กนะฮะ และจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เราจะทำฟาร์มเหล็กฮะ อ่า แล้วเสร็จแล้วนะฮะ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก็ไปคุยกันหลังไมค์ หรือว่าอาจจะคุยกันในคลิปถัดไป ถัดๆไปอีกทีนึงนะฮะ ก็เอาเป็นว่านะฮะ คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าฮะ เราจะได้ เออเสียงอะไร นะฮะ เราจะได้ เออปิดจ็อบฟาร์มเหล็กสักทีนะฮะ เพราะว่าเราจะทำที่คัดแยกอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อย อะไรสวยงามสวยงามก็ว่ากันไปเนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เก็บของก่อนแป๊บนึง ติดติดติดมันเหมือนเสียงเทคโนโลยีอะไรสักอย่างเลยนะฮะ เออไปปิดท้ายที่ฟาร์มเหล็กดีกว่านะฮะ คุณผู้ชมฮะ เห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะว่ามันเกิดมาแล้วมันก็ตายนะฮะ เนื่องจากว่าข้างล่างเนี่ยมันเกิดไม่ได้ฮะ มันก็เลยต้องมาเกิดข้างบนแทนอย่างเงี้ยนะฮะ น้ำก็ไหล คือ iron golem นะฮะจะมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมติเจอน้ำปุ๊บจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะ ยังไม่จบคลิปนะนี่เป็นสาระท้ายคลิปเนาะ เออ มันจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะอยู่ในน้ำนะฮะ ก็คือว่าถ้ามันสมมติกำลังเดินจะมาตบเราอย่างงี้ใช่ไหมฮะ พอมันเจอน้ำปุ๊บ ขยับไม่ได้ฮะ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้ฮะเสริมอีกนิดนึงก็คือต้องวาง trapdoor ไว้สองอันอย่างนี้ฮะ เป็นบล็อกบนกับบล็อกล่างฮะ งงไหมงง ก็คือว่าเรานะฮะจะวาง trapdoor ฮะ คือคือคือหนึ่งบล็อกอะมันจะมีแบบบนกับล่างอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ล่าง อู้ตายอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสมมติอันนี้เป็นครึ่งล่าง อันนี้เป็นครึ่งบน คือเราต้องวางครึ่งบนก่อนนะฮะ แล้วก็วางครึ่งล่างทับไว้ครึ่งบนอีกทีนึง งง เอาเป็นว่าเนี่ยก็วางไว้ประมาณนั้นแล้วกันนะ อืม นะฮะ วางยังไงเหรอ เออ เนี่ยฮะ เออ ให้ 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 ให้บล็อก ให้บล็อกเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นสองบล็อกใช่ไหม เออ เนี่ย บล็อกนี้นะฮะ วางไว้ระดับเดียวกับลาวาฮะ อันนี้วางไว้เหนือลาวา ลาไปด้วยความวุ่นวายของน้อง เอ็น พี ซี ของเรา ลาไปก่อน สวัสดีครับก็คนมากำลังตื่นเต้นนะคุณผู้ชมฮะ เรานะก็เลยลืมไปว่าเรายังไม่ได้ทำหลังคาฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยเจ้าซอมบี้ไปเลยนะฮะ เป็นไงฮะ ตายกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้ต้องเลยต้องมาลากใหม่เนาะ แต่ว่าถึงจะลากใหม่ก็ไม่เป็นไรฮะ เนื่องจากว่าเราก็ลากได้สำเร็จถูกไหมอ่า และฟาร์มของเรานะฮะได้เปิดใช้งานแล้ว ถือว่าปั๊มเหล็กกันได้แบบตั้งแต่วินาทีแรกที่ซอมบี้เนี่ยได้เข้าฟาร์มกันเลยทีเดียวนะ ถือว่าเป็นฟาร์มที่คุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ แล้วก็เกิดขึ้น เอ่อ เกิด เอ่อ เจ้า iron golem เนี่ยนะฮะ เร็วมากนะฮะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วิก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะ แต่ต้องหลังจากตัวนั้นตายไปก่อนนะ เอาเป็นว่านะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าฮะ เรามาจัดการเจ้าเหล็กพวกนี้นะฮะ เราจะไปทำอะไรนะฮะ เราจะเก็บยังไง เดี๋ยวเราติดตามกันสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับและก็สังเกตได้ว่าอะไรเนี่ย OpenGL Error นี่ขึ้นกันยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชม ตอนนี้เกมค้างไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่าโอเค เกมกลับมาแล้วนะ การนอนดึกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะฮะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอาจจะกินแล้วอ้วนเร็วกว่าปกตินะฮะ เอ่อ มากกว่าการที่เรานอนเช้าอะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยนะฮะอาจจะมีรอยอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ดู เอ่อ old นิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ ดูแบบเป็นผู้สูงวัยอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ควรจะนอนเช้านะฮะ มันจะมีใครชอบด้วยหรือ อาจจะมีฮะ คนเรานะมันจะต้องมีทั้งดีและไม่ดี ไม่ใช่ ต้องมีทั้งชอบและไม่ชอบบ้างนะฮะ ผสมกันเป็นยินยางนะฮะ เออ มาได้ไงไม่รู้นะฮะ โยงเก่งฮะ บอกเลยเราเนี่ยโยงเก่งนะฮะ โยงเข้าเรื่องนู้นเข้าเรื่องนี้นะฮะ เก่งที่สุดเลยนะฮะ โยงเรื่องเข้าเข้าซับไตเติลได้ไงไม่รู้นะฮะ เออ <laughs> เออ นะฮะ เออ ก็ ก็ ก็คืออยากจะบอกทุกคนอะนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับ เอ่อ เวลาประมาณนี้นะเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ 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 จริงๆแล้วไม่ควรมาดูคลิปอะไรเลย ไม่ควรเล่นเกมอะไรอย่างงี้ ควรจะนอนซะนะ ต้นนี้มันจะตัดดีไหมเนี่ย โอ้ มันสวยมากเลยนะ มันเหมือนกับต้นอะไรสักอย่างนะฮะ ต้นเชอรี่ทีอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่ <laughs> เออ ชึบ โอ้โห แหลกเลยนะฮะ โอ้โห หายไปหมดเลยภายในพริบตานะฮะ เป็นความฟินอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ โอ้ ของเต็ม